สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยใช้การบวกจำนวนเดียวกันค่ะ การบวกจำนวนเดียวกันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนจะไปดูไปฟังเพลงเรื่องการนับเลขสนุกๆก่อนนะคะ
เนื้อเพลงที่หนึ่งการบวกหน้ามือกับหน้ามือ
1 บวก 1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8
เนื้อเพลงที่สองการบวกเลขหลังมือกับหลังมือ
6บวก6ได้12 7บวก7ได้14 8บวก8ได้16 9บวก9ได้18 6บวก6ได้12 7บวก7ได้14 8บวก8ได้16 9บวก9ได้18
เนื้อเพลงที่สามการบวกหลังมือกับหน้ามือ
6บวก1ได้7 6บวก2ได้8 6บวก3ได้9 6บวก4ได้10 7บวก1ได้8 7บวก2ได้9 7บวก3ได้10 7บวก4ได้11 8บวก1ได้9 8บวก2ได้10 8บวก3ได้11 8บวก4ได้12 9บวก1ได้10 9บวก2ได้11 9บวก3ได้12 9บวก4ได้13 6บวก1ได้7 6บวก2ได้8 6บวก3ได้9 6บวก4ได้10 7บวก1ได้8 7บวก2ได้9 7บวก3ได้10 7บวก4ได้11 8บวก1ได้9 8บวก2ได้10 8บวก3ได้11 8บวก4ได้12 9บวก1ได้10 9บวก2ได้11 9บวก3ได้12 9บวก4ได้13
ค่ะฟังเพลงสนุกสนุกเกี่ยวกับการบวกเลขไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองบวกเลขกันนะคะนักเรียน เริ่มจากคุณครูมีไอศครีมนะคะรสสตรอเบอรี่กับไอศครีมรสช็อกโกแลตมาให้นักเรียนดูนะคะจำนวนเท่ากันเลยค่ะ5 กับ 5 นะคะ ทีนี้เราจะเอาจำนวนทั้งสองมาบวกกันนะคะ5 บวก 5 เท่ากับจำนวนใด คุณครูจะใช้กรอบ10มาช่วยในการบวกเลขนี้นะคะ บรรจุไอศครีมนะคะลงไปในกรอบ10นี้นะคะ นับดูนะคะได้เท่ากับ10ค่ะ แล้วแนวคิดนี้นะคะเราจะนำไปบวกเลขในข้ออื่นได้ยังไงนะคะนักเรียนดูนะคะ หาผลบวกของจำนวนอื่นโดยใช้5บวก5จะหาได้แบบไหน เมื่อเรารู้ว่า5บวก5เท่ากับ10แล้ว5บวก6จะได้เท่าไหร่ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่า จำนวน6เพิ่มจาก5ขึ้นมา1ค่ะ ดังนั้นเมื่อ5บวก5เท่ากับ10 10ก็จึงเพิ่มขึ้นมาอีก1เหมือนกันค่ะดังนั้น10เพิ่มอีก1เป็น11เราสามารถเขียนได้ว่า5บวก6เท่ากับ11ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรารู้ว่า5บวก5เท่ากับ10แล้ว5บวก7จะได้เท่าไหร่ใช้วิธีการเดียวกันค่ะสังเกตว่า7เพิ่มจาก5ขึ้นมา2ค่ะดังนั้นเมื่อ5บวก5เท่ากับ10 10ก็เลยต้องเพิ่มขึ้นอีก2เหมือนกัน นะคะ ดังนั้น10เพิ่มอีก2เป็น12เราสามารถเขียนได้ว่า5บวก7เท่ากับ12นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างในข้อนี้กันนะคะนักเรียน โจทย์ที่กำหนดให้คือ6บวก6เท่ากับจำนวนใดนะคะคุณครูก็จะใช้กรอบ10นะคะในการ มาช่วยนะคะในการบวกของเรานะคะ มีวงกลมสีชมพูนะคะอยู่6นะคะแล้วก็สีเขียวอีก6นะคะนักเรียนลองนับนะคะว่า6บวก6ได้เท่าไหร่สังเกตนะคะเราจะเติมกรอบ10แรกให้เต็ม จะเหลือวงกลมเล็กๆอีก2วงในกรอบที่2นะคะ รวมเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ6บวก6เท่ากับ12ค่ะ แล้วเราจะมานับ จำนวนอื่นโดยใช้ จำนวนเดียวกันแบบ6บวก6ได้ยังไงไปดูค่ะ การหาผลบวกของจำนวนอื่นโดยใช้6บวก6นะคะเมื่อนักเรียนรู้ว่า6บวก6เท่ากับ12แล้ว 6บวก7จะได้เท่าไหร่นะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าจำนวน7เพิ่มจาก6มา1นะคะคือเพิ่มขึ้นมา1ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่า6บวก6เท่ากับ12 12ก็ต้องเพิ่มอีก1เหมือนกันนะคะ12เพิ่ม1เป็น13ดังนั้น6บวก7ได้เท่ากับ13นั่นเองค่ะนักเรียน ลองมาดูนะคะว่า6บวก6เท่ากับ12แล้ว6บวก8ได้เท่าไหร่ก็ใช้วิธีเดียวกันคือ เมื่อเรารู้ว่า6บวก6เท่ากับ12แล้ว6บวก8สังเกต8เพิ่มขึ้นจาก6มาเป็น2นะคะ ดังนั้นเมื่อ6บวก6เท่ากับ12 12ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก2 12บวก2ก็ต้องเป็น14ดังนั้น6บวก8จึงเท่ากับ14ค่ะนักเรียน มาดูโจทย์เลขในข้อนี้กันนะคะ7บวก7เท่ากับจำนวนใด เราจะใช้กรอบ10นะคะในการบวกเลขนะคะ แล้วคนที่จะมาคิดในข้อนี้ก็คือเด็กชายขุนครับรับอาสามาบวกเลขในข้อนี้นะคะขุนบอกว่า7บวก7เท่ากับ14ครับ แล้วต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าก็มีโจทย์ขึ้นมานะคะว่าของต้นกล้าเป็น7บวก8ต้นกล้าบอกว่าผมใช้แนวคิดเดียวกับขุนนะคะเมื่อ7บวก7เท่ากับ14ของต้นกล้า7บวก8เพิ่มขึ้นมาอีก1ดังนั้น14เพิ่มอีก1เท่ากับ15 7บวก8จึงเท่ากับ15แล้วถ้าโจทย์ของคุณครูเป็นแบบนี้ล่ะคะ7บวก9คุณครูใช้แนวคิดเดียวกันคือเอา7บวก7เท่ากับ14แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก2 14บวก2เท่ากับ16ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ มาดูโจทย์ในข้อนี้กันค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า8บวก8เท่ากับจำนวนใด คุณครูจะให้กรอบ10นะคะ ช่วยในการบวกค่ะ มีคนอาสามาช่วยคิดค่ะ แก้วตาค่ะนักเรียน แก้วตาจะมาช่วยบวก8บวก8เท่ากับจำนวนใดได้แบบนี้นะคะ แก้วตาบอกว่า8บวก8เท่ากับ16ค่ะ นะคะ ทีนี้ใบบัวค่ะ ใบบัวเขาบอกว่าหนูอยากได้โจทย์บ้าง คุณครูให้โจทย์ใบบัวไปว่า แล้ว8บวก9เท่ากับจำนวนใด ใบบัวบอกว่า เมื่อ8บวก8เท่ากับ16นะคะ9เพิ่มจาก8มา1ดังนั้น8บวก9เท่ากับ16บวก1จึงเท่ากับ17นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ การหาผลบวกของ8บวก9ได้จากนำผลบวกของ8บวก8คือ16บวกกับ1ค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกข้อต่อไปกันนะคะ ค่ะจากตัวอย่างที่ผ่านมาเดี๋ยวนักเรียนมาช่วยคุณครูนะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนในข้อนี้กันค่ะไปดูกันนะคะ เมื่อ5บวก5เท่ากับ10แล้วโจทย์ข้อต่อไปก็คือ5บวก6จะได้จำนวนเท่าไหร่นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ ใช่แล้วค่ะเราจะใช้แนวคิดจาก5บวก5เท่ากับ10เมื่อ5บวก5เท่ากับ10นะคะ เราก็เอาจำนวนที่เพิ่มขึ้นคือเลข6เพิ่มจาก5มา1มาบวกอีก1นะคะดังนั้น10บวก1จึงเท่ากับ11จากโจทย์5บวก6จึงเท่ากับ11ค่ะ แล้วถ้า5บวก7ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะเราก็ใช้แนวคิดเดียวกันก็คือ7เพิ่มจาก5มา2เมื่อ5บวก5เท่ากับ10นะคะ5บวก7เพิ่มอีก2ก็จึงต้องบวก2ค่ะ10บวก2เท่ากับ12ดังนั้น5บวก7จึงเท่ากับ12ค่ะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ6บวก6เท่ากับ12แล้ว6บวก7ล่ะคะ ใช้แนวคิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อ6บวก6เท่ากับ12 7เพิ่มขึ้นมาอีก1เราจึงเอา12เพิ่มอีก1เช่นกันนะคะ ดังนั้น12บวก1จึงเท่ากับ13เขียนได้ว่า6บวก7เท่ากับ13ค่ะ แล้ว6บวก8จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ใช้วิธีการเดียวกันคือ6บวก6ได้12แล้ว8เพิ่มจาก6มาอีก2ดังนั้น12เพิ่มขึ้นอีก2จึงเป็น14ค่ะสรุปได้ว่า6บวก8เท่ากับ14ค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนการบวกเลขในวันนี้ไม่ยากเลยเนาะ แล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การหาผลบวกของจำนวน2จำนวนเราอาจใช้ผลบวกของจำนวนเดียวกัน2จำนวนช่วยในการหาผลบวกเช่นถ้าเรารู้ว่า5บวก5เท่ากับ10เราสามารถหาจำนวน5บวก6เท่ากับ11และ5บวก7เท่ากับ12ได้เช่นกันค่ะ วันนี้คุณครูขอให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนให้เรียบร้อยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ